กลุ่มที่ 7 711 122 233 344 455 566 677 กลุ่มนี้มาเริ่มกันที่อัตตะเลยนะคะ อัตตะจะเป็นดาวอะไรก็แล้วแต่ ก็จะวิ่งไปชนทาสีทาสาเพศตรงกันข้ามนะสนใจบริวารเพศตรงกันข้าม แล้วก็ตะดุก็เป็นมรณะ ก็ดื้อนะคะไม่ต้องไปเตือนไม่ต้องไปห้าม มันเป็นธรรมชาติของเขานะทุกดวงที่อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด แล้วก็เหมือนเดิมก็คือเวลาที่คิดอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขาดทุนนะคะ คิดอยู่เสมอว่าต้องได้กำไรนะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขาดทุน คิดว่ามีกำไรตลอดนะพันธุลาภะไม่ใช่คนงกนะเป็นคนที่คิดนะคะใจอะซื่อสัตย์กตัญญูรู้คุณในดวงนี้นะ ดวงอื่นก็เป็นต่างไปนะคะ แล้วก็ซื่อบื้อเชื่อเห็นไหมคะเชื่อคนอื่นเชื่อว่าที่เขาพูดนั่นแหละมันจริงมันเป็นเช่นนั้นเห็นไหมเชื่อผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ ก็ผู้ใหญ่ผู้หญิงก็รวยแหละ ฝ่ายคู่เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะเอาคนที่เป็นบริวารเนี่ยมาเป็นคู่ได้นะคะ ง่ายๆเลยเราดูปัตตนิดาวคู่เนี่ยกลายมาเป็นดาวที่เหมือนกับตัวเองเห็นไหมคะเนี่ยดาวปัตตนิเนี่ยทาสีทาสาเอาบริวารมาเป็นคู่ค่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่คิดว่าขาดทุนได้กำไรได้บริวารมาเป็นคู่ไม่ต้องเสียเงินจ้างเห็นไหมก็เหมือนเลี้ยงเนี่ยพญาเทครัวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเพราะนั้นคู่จริงๆเนี่ยก็จะอาสารับใช้เขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ชอบอาสารับใช้ แล้วก็ชอบเพศตรงกันข้าม บริวารเพศตรงกันข้าม เพราะว่าเพศเดียวกันเนี่ยเป็นอริค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นเพศเดียวกันกับเขาเนี่ยเป็นอริเนี่ยเป็นอริ เพราะฉะนั้นเขามีบริวารเนี่ยไม่ดีแล้วก็ไอ้ดาว20เนี่ยมันจะรองรับ7กับ6เท่านั้นเห็นไหมคะแล้วแต่ว่ามันไปลงอะไรนะ ดวงอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ดาวดวงนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องเหมือนกัน เรื่องของเจ้าชะตาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่รหัสดวง เราก็จะรู้ว่ากลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มอะไร ในหนังสือเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเรียนด้วยตนเอง อาจารย์เขียนคำแปลไว้ให้ แล้วก็มี MP3 ที่พยากรณ์ดวง 49 ดวง 49 กลุ่มเนี่ย กลุ่มละดวงเนี่ยไว้ให้เรียบร้อยค่ะนะคะ สนใจก็ลองดูค้นหาแล้วก็ซื้อหา แล้วก็เอาเก็บไว้ให้ลูกให้หลานฟังนะคะ ไม่ต้องไปสอนเขา ก็เอาเสียงอาจารย์เนี่ยสอนเขาตำราของอาจารย์นะคะ ใน 49 กลุ่มนี้ก็จะมีตำราให้ฟรีด้วย เฉพาะดวงสำเร็จ 49 กลุ่มนะคะ จะมีทุกดวงเลยค่ะ ใน 49 กลุ่ม ทุกกลุ่มไม่ใช่ทุกดวง จะมีทุกกลุ่มเลยแค่ 49 กลุ่มนะคะ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ คนพวกนี้ก็จะมีนิสัยที่ชอบเพื่อน ไม่มีเพื่อนทำงานไม่เป็นนะคะ เราก็จะเห็นว่าดาวเพื่อนเขาเนี่ยมัน control เขาอยู่นะคะ มัน control เขาแบบทำให้เขาเนี่ยขาดเพื่อนไม่ได้เวลาทำงาน เขาจะต้องทำงานด้วยเพื่อนนะคะ ไอ้ตัวชี้เนี่ยหายบ่อย อาจารย์ก็ต้องหาตัวชี้อยู่เรื่อยเลยนะคะ ก็ทนนิดหนึ่ง ทนนิดหนึ่งนะคะ ทนนิดหนึ่ง เพราะว่าหาไม่เจอค่ะ ใช่ไรอะค่ะ ได้ตัวชี้มาแล้ว ก็ต้องมาหาสีนะคะ ใครทำก็ได้นะคะ อาจารย์ไม่ได้ทำใน PowerPoint เพราะต้องเสียเงินวันละ 100 บาท ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ก็นั่งพูดเฉยๆ ก็ต้องจ่าย 100 ในค่าใช้เสียงนะคะ ที่จริงมันน่าจะฟรี มันเคยฟรีนะคะ แต่ตอนหลังไม่ฟรีแล้วค่ะ เนี่ยอาจารย์จะให้ดูว่าคนคนนี้เขาจะมีบารมี ในกลุ่มนี้นะคะ มีบารมีเสมอ หินะเป็นมรณะนะคะ แต่มันไปควบกับตนุ มันก็เลยไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อทั้งผีสางเทวดา ไม่เชื่อทั้งตัวเอง แต่ว่าเป็นคนที่เชื่อผู้ใหญ่ผู้หญิงค่ะนะคะ ฟังผู้ใหญ่ผู้หญิง โดยเฉพาะในเรื่องเงิน โดยเฉพาะในเรื่องเงิน แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ธนังเนี่ยจะเป็นสุภะกดุมภะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมักจะได้รับความเมตตาค่ะ เพราะฉะนั้นทำอะไรอะไรมันก็จะสำเร็จได้โดยตัวเองอะค่ะ ไม่ใช่โดยคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นธนังตัวเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็มาเป็นนี่เลยค่ะ กดุมภะ แล้วก็สุภะค่ะ ก็ฐานไม่ได้กำหนดนะคะ เพราะดาวอาจจะเป็นดาวดวงอื่น เวลาเราศึกษาอะไรก็แล้วแต่ต้องเข้าใจนะคะ ไม่ต้องท่องจำค่ะ เข้าใจ พอเข้าใจเราก็จะรู้แจ้งเห็นจริงค่ะ ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจว่าดวงเนี่ย อัตตะเนี่ยเป็นตัวที่หลักในการที่เราจะไปค้นหาว่าชะตาชีวิตของคนเนี้ยดีหรือไม่ดี แค่ดาวอัตตะเป็น 137 เนี่ยก็ไม่ดีแล้วค่ะ เกิดมาก็เตรียมสู้เลยค่ะ 137 ถ้าเป็น 2 4 5 6 เนี่ย สบายค่ะ อัตตะตัวเดียวนะ แล้วก็ไปหาคู่มิตรคู่ศัตรูเอา ไม่ได้ยากนะคะ เลขเจ็ดตัวเก้าฐานเนี่ย ง่ายเหมือนกับข้าวสวยค่ะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ หลายคนดูถูก เอ้ย เจ็ดตัวเก้าฐานนะ ง่ายนะคะ แต่ถ้าตีผิดเนี่ย มันก็พลาดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตีให้ถูกจุด จุดแรกเลยเนี่ย ก็อัตตะเป็นตัวตั้งเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูดวงไหนก็ช่าง คุณต้องดูก่อนว่าดาวอัตตะเป็นดาวบุญหรือดาวบาป แล้วอัตตะไปลงตำแหน่งอะไร อัตตะเนี่ยลงได้สุภะ กัมมะ ลาภะ ไม่ว่าจะเป็นดาวบุญหรือดาวบาป ก็ดีกับเจ้าชะตาทั้งหมด นอกนั้นเสียหมดเลยค่ะ เป็นดวงที่ลำบาก อย่างดวงเนี้ยลำบากเลยไปลงเพศตรงกันข้ามนะคะ แล้วเราก็ต้องอาศัยนะคะ ต้องอาศัยคนชั้นต่ำอะนะ แล้วลองดูคู่สิคะ คู่ตามดวงเนี่ยมันก็จะเป็นคู่มหาอุบาทว์นะคะ คู่ที่ประหลาดประหลาดที่คนเขาไม่ยอมรับอะนะคะ มหาอุบาทว์ตัวเนี้ยค่ะ ภริยัง เห็นไหมคะ จะเป็นมหาอุบาทว์ เพราะฉะนั้นมันก็ไปตามดวงอะ เพราะว่าเราจะได้บริวารเป็นคู่นะคะ เป็นผู้ชายไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นผู้หญิงบริวารเป็นคู่นี่ ก็ยากที่จะสรรเสริญนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นคู่เราต้องเป็นผู้นำ แต่ปรากฏว่าเป็นผู้ตาม